สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาเนี่ยคั่วแห้มไก่กันนะเจ้า เรามาพอเครื่องแกงกันเลยนะเจ้า มีขมิ้น หอมแดง หอมขาว เกลือเม็ด ขมิ้น ข่านะเจ้า จะไคร้ โขลกให้ละเอียดนะเจ้า เม็ดผักป้อมตัวนะเจ้า เครื่องเทศของเรา โขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่กะปินะเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามาคั่วกับน้ำมันนะเจ้า คั่วให้มันหอมหอมหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยนะเจ้า จากนั้นเราก็ใส่จิ้นไก่ลงไปเลยเจ้า เป็นไก่เมืองนะเจ้า อันลืมบอกไปว่าพริกบ่ต้องใส่เยอะนะเจ้า ใส่สักสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าความเผ็ดของเครื่องแกงนะเจ้า มันจะเผ็ดขนาด บวกกับเราใส่ใบจันทร์หมอวอดเลยนะเจ้า จากนั้นเราก็มาคั่วไก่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  คั่วไปจนเครื่องพริกแกงมันเข้าจิ้นไก่ของเรานะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำล้างครกไปเตยหน่อย จากนั้นก็อบปิดฝาหม้อละไว้จนรอจนน้ำไก่ของเรามันแห้งนะเจ้า พอแห้งแล้วเราก็เติมผงอร่อย เติมรสดีให้หน่อยนะเจ้า แล้วก็ใส่ผักของเราลงไป มีใบโกสนนะเจ้า ใบกะเพรา ใบจันหมาวอด แล้วก็ใบมะกรูดนะเจ้า คั่ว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 พอผักหยอบแล้ว เราก็กินได้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า คั่วแห้มไก่ของเราสุดยอด